สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ คุณแม่สิมาเฮ็ดกับข้าวไปทำงานนะคะ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม พี่น้องเรามาเบิ่งกันนะคะว่า วิธีทำเป็นแนวใด ว่ามันมีอิหยังแหน่เครื่องปรุงของเราน่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ก็ อยู่บ้านนะคะ ตอนเช้า ใส่ชุดงามจั่งซี้เลิศแบบนี้ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเนาะว่ามีอิหยังแหน่ นี่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มมาแต่บ้านนอกเรานะคะ เราก็ต้องล้างซะก่อนแล้วเราสิชิมเบิ่งว่ามันส้มแรงบ่คันส้มแรงคักเราก็ล้างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปลากดคุณแม่ล้างล้างหยังเรียบร้อย อันนี้ก็ เครื่องเรานะคะ อูมามิแล้วก็เกลือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะอันดับแรกเราก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำเราต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันน้ำบ่เดือดปลามันสิคาวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้อ คุณแม่ก็นึ่งข้าวไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้น้ำเรากำลังใกล้จะเดือดแล้ว น้ำเดือด เราก็สิใส่เกลือลงไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปเราอย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้อง บางเทื่อหน่อไม้ส้มเราน่ะ มันจะเค็ม เราต้องใส่น้อยน้อยซะก่อนเพื่อชิมคันจั่งใดเราก็เพิ่มเติม ตามด้วยเครื่องนะคะ มีบักพริกทุบตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเรา รอให้มันน้ำเดือดสักพักหนึ่ง ให้มันน้ำเดือด เราค่อยใส่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อยสิบ่คาว พี่น้องพอน้ำเรามันเดือดแล้วนะคะ เราเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะพี่น้อง ใส่ปลาลงไปปลาเรานี่เราต้องรอให้น้ำเดือด มื้อนี้ถ่ายทำเป็นหยังคือบ่เห็นหน้าคุณแม่ว่าติ เพราะว่า มือกล้องคุณแม่นอนบ่ทันได้ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ตื่นแต่เช้า มือหนึ่งก็ เทิงจับกล้องจับโทรศัพท์เองเนาะพี่น้องเด้อ เทิงเฮ็ดมันก็เลยสิเป็นแก๊ะแก๊ะกะกะ เพราะว่ามือกล้องน่ะแบบจ้างเขาเป็นเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เขาต้องนอนตื่นเป็นเวลา มือกล้องของคุณแม่นั่นน่ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้น้ำเฮาก็เดือดได้ที่ เฮาก็สิเอา หน่อไม้ส้มใส่เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ส้มนี่คุณแม่ล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ส้มใส่ บัดนี้เราก็รอให้มันเดือด พอมันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะใส่ อูมามิเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลายใส่ละใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นใส่น้อยบ่แซ่บเลยพะนะ เอฟ ซี ของคุณแม่ว่า เราก็ปิดฝาไว้รอให้มันเดือด เราก็สุดท้ายนี่นะคะ ใบแมงลักคุณแม่จะเอิ้นว่าใบ แมงลักเนาะพี่น้องเนาะอีกชื่อชื่อหนึ่งบ่อยากเอิ้นหามันดอก เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บแกงปลาเฮาน่ะพี่น้องก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งน่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเบิ่งว่ามันสุกแล้วเฮาก็สิใส่ใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ อืมใบแมงลักคนอีสานเฮาสิ มักเนาะพี่น้องเฮ็ดอิหยังก็สิใส่ ใส่ใบแมงลักนะคะ พี่น้องก็เฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังว่ามันแซ่บบ่ นี่นะคะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายคุณแม่ก็สิชิมเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่ พี่น้อง คุณแม่ก็ ขอ ฝากติดตามคุณแม่กดหัวใจกดติดตามให้คุณแม่ได้ด้วยค่ะทางช่องคุณแม่ ค่ะคุณแม่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ